สวัสดีครับคุณผู้ฟังที่รักครับ โหนวันชัยออกมาถอดรหัสดวงดาวอีกแล้วนะครับ แนวหน้าพาดหัวอย่างนี้ครับบอกว่ามฤตยูเข้าเขย่าอำนาจเก่า ฟันโชะนายกคนใหม่มาแบบผีพุ่งใต้ เนื้อหาใจความเนี่ยเริ่มต้นอย่างนี้นะครับวันชัยสอนสิริ ได้โพสต์ข้อความผ่าน เฟซบุ๊ก ทนายวันชัยสอนสิรินะครับในหัวข้อที่ว่ามฤตยูเข้าเขย่าอำนาจเก่าทิ้ง เนื้อหาระบุว่าอย่างนี้ครับ วันนี้วันพุธที่แปดมีนาคม เวลา ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาสี่สิบสี่นาทีนะครับ ดาวมฤตยูเริ่มที่จะเดินหน้าเข้าสู่ราศีพฤษภ ในขณะที่ดาวเสาร์เพิ่งย้ายเข้าสู่ราศีกุมมาหมาดๆท่านว่าเป็นเรื่องของการเปลี่ยนแปลงเป็นเรื่องของความเป็นความตายไปสู่ภพภูมิใหม่เกิดสิ่งใหม่เกิดวิถีใหม่แนวทางใหม่ และผู้นำคนใหม่ จะเริ่มเห็นเป็นต้นไปต่อแต่นี้คนเก่าอำนาจเก่าความคิดเก่าวิธีการเก่าๆจะถูกเขย่าทิ้ง ถ้าจะว่ากันให้ชัดเจนเนี่ยก็คือหนึ่งอำนาจเก่าคนเก่าศูนย์สิ้นดับศูนย์ไม่มีสิทธิ์กลับมา สอง วิธีคิดแบบเก่าและการได้อำนาจแบบเก่าหรือการเอาเสียงข้างน้อยมาผสมปนเปกันโหวตให้ได้เป็นนายกรัฐมนตรีก่อนแล้วค่อยไปเอาเสียงมาเพิ่มอย่างที่คิดและวางแผนกัน เรียกว่าหาทางเอาอำนาจไว้ในมือก่อน หากไม่ได้ก็ค่อยว่ากัน แม้จะทำได้แต่บ้านเมืองก็จะเกิดวิกฤตมฤตยูและดาวเสาร์จะกระทืบซ้ำทำให้เป็นตายเท่ากัน สาม ครับ คนที่จะมาเป็นนายกรัฐมนตรีในสถานการณ์ของดาวมฤตยูจะอยู่ในราศีพฤษภ เป็นคนที่เราคาดไม่ถึงแล้วครับเหมือนผีพุ่งใต้มาได้ยังไงนี่ ข้อสี่ การเปลี่ยนแปลงที่จะเกิดขึ้นใหม่ต่อไปนี้ จะเป็นผลดีกับประเทศชาติและประชาชน ดาวมฤตยูและดาวเสาร์จะเข้ามาบดขยี้อำนาจเก่าและความเลวร้ายต่างๆให้หมดสิ้นไปความสว่างไสวจะบังเกิดหลังการเลือกตั้งในเดือนพฤษภาคมไปแล้ว วันชัยอธิบายความอย่างนี้ครับบอกว่าผมถอดรหัสของดวงดาวออกมาให้เห็นเนี่ยนะครับ ใครจะเป็นเช่นไรก็อยู่ที่บุญวาสนาของแต่ละคนนะครับไม่ว่าจะชักดาบหรือว่ายกดาบถวายก็แล้วแต่จะสำลิดสำเร็จหรือไม่ก็ไม่ได้เกี่ยวกับดาบที่ถวายแต่อย่างไรนะครับ แต่ถ้าจะให้สำลิดประสิทธิผลจริงๆเนี่ยต้องไปกราบหลวงพ่อสำริดประสิทธิโชคที่วัดไก่เตี้ยเขตตลิ่งชันสำริดสำเร็จแน่นอนรับรองไม่มีใครชักดาบครับ